ตำนานหินแห่งแสงสวรรค์ การค้นหาผู้นำแห่งแสง ในยุคสมัยของราชวงศ์ซินหลง อาณาจักรที่รุ่งเรือง และเต็มไปด้วยวัฒนธรรมอันล้ำค่ามีตำนานเกี่ยวกับหินแห่งแสงสวรรค์ ซึ่งเชื่อกันว่าผู้ที่ครอบครองหินนี้จะสามารถควบคุมพลังแห่งแสง และทำให้แผ่นดินกลับมามีความสงบสุข และความเจริญรุ่งเรือง เฉิงหลง ชายหนุ่มผู้กล้าหาญและมีจิตใจที่ดีงาม ได้รับภารกิจจากจักรพรรดิซินหลงให้ค้นหา และนำหินแห่งแสงสวรรค์กลับมาช่วยปกป้องอาณาจักรจากภัยพิบัติและความวุ่นวายที่กำลังคุกคาม การเดินทางของเฉิงหลงเริ่มต้นจากนครหลงเจีย เมืองหลวงที่เต็มไปด้วยความเจริญรุ่งเรืองแต่ก็มีข่าวลือเกี่ยวกับภัยพิบัติที่กำลังเกิดขึ้นจากหุบเขามืด ซึ่งเป็นสถานที่ที่ไม่เคยมีคนกลับออกมา การค้นหาหินแห่งแสงสวรรค์ไม่ใช่เรื่องง่ายเราต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย เฉิงหลงกล่าว ขณะเตรียมตัวเดินทางเขาต้องเดินทางผ่าน ป่าแห่งความลึกลับ ซึ่งเต็มไปด้วยป่าทึบและสิ่งมีชีวิตที่ไม่คุ้นเคย ระหว่างทางเฉิงหลงได้พบกับหยินหาน นักเดินทางที่มีความรู้เกี่ยวกับสถานที่ลึกลับ เธอได้ช่วยเฉิงหลงในการหาทางไปยังหุบเขามืด โดยอธิบายว่าในหุบเขามืดมี เขาวงกตแห่งอุปสรรคที่ต้องผ่านไปให้ได้เพื่อเข้าถึงสถานที่ที่หินแห่งแสงสวรรค์ถูกเก็บไว้ เมื่อถึงหุบเขามืดเฉิงหลงและหยินหานพบกับเขาวงกตแห่งอุปสรรคที่เต็มไปด้วยหลุมพรางและสิ่งกีดขวางทั้งสอง ต้องใช้ความสามารถและสติปัญญาในการหาทางออกและเอาชนะอุปสรรคที่เผชิญหน้า การเดินทางในเขาวงกตเต็มไปด้วยความท้าทาย เฉิงหลงต้องเผชิญกับเงามืดแห่งความหวาดกลัว ที่คอยขัดขวางและทำลายความมั่นใจของเขาแต่เขาใช้ความกล้าหาญและความเชื่อมั่นในการเอาชนะเงามืดและก้าวไปข้างหน้า เมื่อผ่านเขาวงกตไปได้เฉิงหลงและหยินหานมาถึง ห้องบรรจุหินแห่งแสงสวรรค์ ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีพลังแห่งแสงสวรรค์ส่องสว่างไปทั่วห้องแต่การเข้าถึงหินต้องผ่าน การทดสอบแห่งแสง ซึ่งเป็นการทดสอบความบริสุทธิ์และความตั้งใจของผู้มาถึง ในระหว่างการทดสอบเฉิงหลงต้องเผชิญกับพลังแห่งความมืด ที่พยายามขัดขวางและทำลายความตั้งใจของเขาเฉิงหลง ต้องใช้พลังแห่งความดีและความมุ่งมั่นในการเอาชนะพลังแห่งความมืดและพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตนเอง เมื่อทดสอบสำเร็จเฉิงหลงได้รับหินแห่งแสงสวรรค์ที่ส่องแสงสีทองและมีพลังที่ยิ่งใหญ่ ทันใดนั้นก็มีหลิวหยาง นักเวทที่มีพลังในการควบคุมพลังมืดปรากฏตัวออกมาหลิวหยางพยายามใช้พลังมืดในการขัดขวางเฉิงหลงและแย่งชิงหินแห่งแสงสวรรค์ การต่อสู้ระหว่างเฉิงหลงและหลิวหยางเต็มไปด้วยความตื่นเต้นเฉิงหลงใช้พลังของหินแห่งแสงสวรรค์ในการสร้างแสงสว่างและโจมตีขณะเดียวกันหลิวหยางใช้พลังมืดในการโจมตีและขัดขวางเฉิงหลง หลังจากการต่อสู้ที่ยาวนานเฉิงหลงสามารถเอาชนะหลิวหยางและปกป้องหินแห่งแสงสวรรค์ได้สำเร็จ เฉิงหลงและหยินหานกลับมายังนครหลงเจียและใช้พลังของหินแห่งแสงสวรรค์ในการนำความสงบสุข และความเจริญรุ่งเรืองกลับมาสู่อาณาจักรหิมะและภัยพิบัติที่เคยคุกคามหายไปอาณาจักรซินหลงกลับมามีความรุ่งเรือง ไม่นานหลังจากการเฉลิมฉลองความสำเร็จเฉิงหลงได้รับข่าวสารจากหมู่บ้านหยินหลิง ว่าภูเขามังกร ที่เป็นแหล่งทรัพยากรสำคัญของอาณาจักรกำลังถูกคุกคาม และทำให้ทรัพยากรเริ่มขาดแคลนเฉิงหลง จึงร่วมมือกับหลินหยวน นักเวทผู้มีความสามารถในการควบคุมพลังธรรมชาติ หลินหยวนบอกเฉิงหลงว่าภูเขามังกรกำลังเกิดปัญหาจากกลุ่มที่มีพลังในการควบคุมธรรมชาติ และมุ่งหวังที่จะยึดอำนาจ ในอาณาจักรพวกเขามีแผนที่จะใช้พลังของหินแห่งแสงสวรรค์เพื่อสร้างพลังธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ เฉิงหลงและหลินหยวนออกเดินทางไปยังทะเลสาบมังกร เพื่อตรวจสอบและยับยั้งแผนการของกลุ่มนี้ โดยเฉิงหลงใช้พลังของหินแห่งแสงสวรรค์ในการสร้างแสงสว่างและขับไล่ความมืดขณะเดียวกันหลินหยวน ใช้พลังธรรมชาติในการทำลายสิ่งกีดขวางและต่อสู้กับศัตรู ในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายที่ทะเลสาบมังกร เฉิงหลงและหลินหยวน ต้องเผชิญกับเซียวเหยียน นักเวทที่มีพลังในการควบคุมธรรมชาติเซียวเหยียนพยายามใช้พลังธรรมชาติในการขัดขวางและโจมตีเฉิงหลงและหลินหยวน ใช้ความสามารถร่วมกันในการเอาชนะเซียวเหยียน และยับยั้งแผนการของเขา